ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ธีรพัฒน์ กับช่วงเวลาดีๆกับรายการสาระดีๆกับอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับก็เป็น ชื่อคนนะครับ ปฏาจารานะครับปฏาจารานะครับเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในครั้งพุทธกาลนะครับอันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อเป็นคติธรรมสอนใจนะครับเกี่ยวกับนางปฏาจารานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนางปฏาจารานี้เป็นลูกของเศรษฐีนะครับในครั้งพุทธกาลนะครับก็คือว่ามีพ่อแม่รวยนะครับมีพ่อแม่รวยนะครับ แต่ว่านางเนี่ยก็แอบชอบกับ คนรับใช้ของตัวเองนะครับที่เป็นผู้ชายนะครับอยู่ในเรือนของตัวเองนะครับก็ชอบกันมานานแล้วนะครับชอบกันมานานแล้วนะครับพ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องนี้นะครับนางก็ชอบกันมาตลอดเมื่อถึงวัยอันสมควรนะครับพ่อแม่ก็จะให้นาง แต่งงานกับผู้ชายสูงศักดิ์นะครับคือว่าเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันนะครับเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันก็จะให้ลูกเศรษฐีมาขอนะครับเมื่อนาง ทราบข่าวนะครับนางก็ได้บอกกับคนรักของนางที่เป็นคนรับใช้นะครับว่าให้พานางหนีออกจากบ้านหลังนี้ด้วยเพราะว่านางไม่อยากแต่งกับลูกเศรษฐีคนอื่นนะครับเพราะว่ารักกับคนรับใช้คนนี้นะครับเมื่อ แจ้งความประสงค์เรียบร้อยแล้วก็นัดหมายวันกันนะครับเมื่อถึงวันแล้วปุ๊บนางก็ปลอมตัวเป็นนางทาสีนะครับนางทาสนะครับปลอมตัวแต่งตัวเป็นแบบคนรับใช้นะครับแล้วก็ลอบออกจากบ้านของเศรษฐีบ้านของตัวเองนะครับไปพบกับคนรักของตัวเองนะครับแล้วสองคนนี้นะครับก็หนีเข้าไปอยู่ในป่านะครับใช้ชีวิตนะครับเป็นเกษตรกรนะครับก็ทำไร่ไถนาเก็บผักเก็บฟืนนะครับทำมาหากินอยู่ในป่าครับอยู่กันด้วยกันสองคนนะครับก็ถือว่ามีความสุขตามอัตภาพนะครับ ก็อยู่ไปอยู่มาสักระยะหนึ่งนะครับนางก็ได้เกิดตั้งครรภ์ขึ้นนะครับตั้งครรภ์ขึ้นก็มีความคิดว่าเอ้ยเราอยู่ที่เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยมันลำบากมันไม่มีใครนะครับควรที่จะกลับไป คลอดลูกที่บ้านนะครับก็จึงได้ปรึกษากับสามีนะครับสามีก็บอกว่าไม่ไปหรอกครับเพราะว่าพานางหนีออกมาจากบ้านนะครับถ้ากลับไปก็กลัวความผิดนะครับกลัวพ่อตา กลัวพ่อตาแม่ยายจะลงโทษนะครับ จะประหารชีวิตจะทำร้ายอย่างนี้นะครับก็บอกว่าไม่กลับหรอกนะครับไม่กลับหรอก แต่นางก็ขัดสามีไม่ได้ตอนแรกก็ยอมนะครับอยู่ แต่พอใกล้ๆวันนะครับใกล้ๆวันท้องโตมากขึ้นนางก็ลักลอบนะครับรอบๆออกจากบ้านพักที่อยู่ในป่านะครับที่จะกลับไปคลอดลูกที่บ้านนะครับจะกลับไปคลอดลูกที่บ้านที่บ้านพ่อบ้านแม่นะครับทีนี้พอสามีนางกลับมาบ้านไม่เห็นนะครับ ก็เลยรีบเดินทางตามมานะครับตามมาเจอระหว่างทางนะครับบอกโอ้อย่าไปเลยนะครับก็เกิดการถกเถียงกันนะครับว่าอย่าไปเลยไปถ้าไปเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่าพ่อแม่จะทำโทษหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่นี่แหละอยู่ดูแลกันไปนะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างนั้นนะครับทีนี้นาง ตั้งครรภ์ได้หลายเดือนแล้วครับมันท้องใหญ่มากนะครับเถียงไปเถียงมาทนไม่ไหวครับก็เลยแบบคลอดตรงกลางป่าเลยครับก็ลงไปดิ้นทุรนทุรายปวดท้องนะครับ ด้วยความยากลำบากแต่ก็ออกลูกมาด้วยความปลอดภัยทั้งพ่อและแม่นะครับ ก็เมื่อออกลูกกลางป่าเรียบร้อยแล้วครับทางด้านสามีก็พานางปฏาจารานะครับ เดินทางกลับไปอยู่ที่กระท่อมกลางป่าเหมือนเดิมนะครับก็ไปใช้ชีวิต ตามอัตภาพตัวเองเหมือนเดิมครับพาลูกไปเลี้ยงอยู่นั่นนะครับ อยู่ไปอยู่มาครับทีนี้ ท้องอีกนะครับเป็นท้องที่สองนะครับเป็นท้องที่สองนางก็ยังมีความคิดเช่นเดิมนะครับว่าควรจะกลับไปคลอดลูกที่บ้านนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของลูกด้วยนะครับ ก็ปรึกษาสามีเหมือนเดิมครับสามีก็เหมือนเดิมครับไม่กล้ากลับนะครับบอกว่า กลัวพ่อแม่ของนางปฏาจารีนะครับจะทำร้ายตัวเองนะครับเพราะว่าพาลูกสาวเขาหนีมานะครับก็ไม่กลับ ก็ไม่ยอมกลับนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับนางก็ลักลอบอีกเหมือนเดิมครับลักลอบหนีจากสามีนะครับในคืนวันหนึ่งนะครับ ก็หนีจะกลับไปคลอดลูกที่บ้านอย่างเดียวพาลูกคนโตไปด้วยนะครับพาลูกคนโตไปด้วย นะครับสามีกลับมาไม่เห็นภรรยานะครับก็ออกตามหาอีกครับทีนี้ไปเจอกลางป่าอีกเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้มันเกิดฝนตั้งเค้าขึ้นมาตกหนักมากครับฝนตกหนักมากนางก็ปวดท้องขึ้นระหว่างทางอีกแล้วครับครั้งนี้นะครับนางก็บอกว่าสามีโอ้ยทำที่พักชั่วคราวให้หน่อยตอนนี้ปวดท้องมากน่าจะใกล้คลอดแล้วน่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วครับสามีได้ยินดังนั้นนะครับก็ เริ่ม ไปบริเวณใกล้ๆนะครับหาที่ที่จะพอเป็นที่พัก สำหรับให้นางคลอดบุตรได้นะครับขณะที่กำลังทำที่พักอยู่นั้นนะครับก็ไปเจองูพิษพอดีครับงูพิษก็ฉกนะครับฉกกัดสามีของนางตายคาที่ครับ นางก็ รอนานนะครับรอนานก็ไม่เห็นสามีมาสักทีนะครับก็ฝนก็ตกนะครับ เนี้ยท้องก็แก่มากปวดท้องทนไม่ไหวนะครับก็เลยคลอดลูกออกมาครับอีกคนนึงนะครับคลอดลูกมาอีกคนนึงเป็นคนที่สองนะครับฝนก็ตกหนักทั้งคืนนะครับเด็กสองคนเนี่ย ก็เปียกปอนครับก็ไม่รู้จะทำยังไงครับมันหนาวทั้งฝนทั้งลมนะครับ นางปฏาจารีก็ไม่รู้จะทำไงครับก็เลยคุกเข่าแล้วครับแล้วก็ใช้มือยันพื้นนะครับเหมือนแล้วก็ ค่อมตัวของเด็กทั้งสองไว้นะครับบังฝนให้ลูกสงสารลูกนะครับอยู่ทั้งคืนครับฝนตกหนักอยู่ทั้งคืนก็อยู่อย่างนั้นนะครับ จนเช้านะครับ ตัวของนางนี่ก็ซีดเผือกเลยนะครับเพราะว่าจากการออกลูกก็ เสียเลือดมากอยู่แล้วนะครับแล้วยังต้องมาทนความหนาวกับฝนทั้งคืนอีกนะครับตัวนี่ซีดเลยนะครับก็อุ้มลูกคนเล็ก จูงลูกคนโตครับ ออกตามหาสามีนะครับ ไปเจอในป่าครับสามีนอนตายตัวแข็งแล้วนะครับเพราะว่าโดนงูฉกงูพิษฉกเข้าไปนะครับ นางก็โศกเศร้าเสียใจใหญ่เลยครับว่าสามีตายโอ้ยเพราะเราแท้ๆเลยนะครับที่ไม่ฟังสามีนะครับเข้ามาในป่านะครับเพื่อที่จะกลับบ้านไปคลอดลูกที่บ้านนะครับสามีตามมาแล้วก็บอกทำที่หลบฝนให้นะครับจนกระทั่งทำให้สามีถูกงูพิษฉกตายนะครับนางก็เสียใจครับ เสียใจได้ระยะหนึ่งนะครับก็ทำใจนะครับก็จะพาลูกทั้งสองคนเนี่ยกลับบ้านต่อเพราะว่าสามีไม่อยู่แล้วก็จะหวังไปพึ่งบารมีของพ่อแม่ตัวเองที่เป็นเศรษฐีนะครับ เมื่อเดินทางมาถึง ออกจากป่ามาถึงริมแม่น้ำนะครับแม่น้ำนี่ก็ประมาณอกของนางนะครับประมาณอกของนางความลึก นางไม่สามารถที่จะพาลูกทั้งสองคนเนี่ยครับข้ามไปพร้อมกันได้นะครับเพราะน้ำก็ลึกพอสมควรมีความเชี่ยวด้วยนะครับนางจึงบอกลูกคนโต <coughs> นางจึงบอกลูกคนโตนะครับรออยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำก่อนนะครับแล้วนางก็อุ้มลูกคนเล็กนะครับอุ้มยกไว้ให้สูงเหนือน้ำนะครับ เดินข้ามแม่น้ำไปนะครับ แล้วก็กล่าวว่า ไปส่งลูกคนเล็กแล้ววางไว้ที่ริมฝั่งฝั่งหนึ่งแล้วจะกลับมารับลูกคนโตนะครับเพื่อไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแล้วนางก็วางลูกคนเล็กไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับแล้วก็ เดินข้ามแม่น้ำกลับมาถึงตรงกลางแม่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ นกเหยี่ยวนะครับบินผ่านมาเห็นเด็กนอนอยู่นะครับนึกว่าเป็นชิ้นเนื้อนะก็มาโฉบนะครับโฉบเอาลูกของนางไปนะครับ นางเห็นดังนั้นนะครับอยู่กลางแม่น้ำอยู่นางก็ส่งเสียงนะครับส่งเสียงยกมือยกไม้พยายามไล่นกนะครับให้ปล่อย ลูกคนเล็กของตัวเองนะครับ นางก็ส่งเสียงอย่างเงี้ยครับทีนี้ลูกคนโตที่อยู่อีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งนะครับเห็นแม่ส่งเสียงนะครับยกมือยกไม้นะครับก็ไม่รู้ว่าส่งเสียงอะไรเพราะว่าอยู่ไกลนะครับแต่ก็นึกว่าเป็นสัญญาณจากแม่ของตัวเองว่าให้ตามมาได้นะครับเด็กคนนั้นก็เดินลงแม่น้ำนะครับด้วยความเชี่ยวของน้ำแล้วก็พัดพาเด็กนะครับลูกคนโตนะครับลอยตามแม่น้ำหายไปนะครับสรุปว่าลูกของนางคนเล็กนะครับโดนเหยี่ยวโฉบไป คนโต ตกแม่น้ำหายไปครับเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับนางก็โศกเศร้าเสียใจนะครับก็พยายามข้ามแม่น้ำกลับมานะครับเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อเพื่อที่จะกลับไปหา บิดามารดาของตัวเองนะครับที่เป็นเศรษฐีนะครับเดินมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เจอชาวบ้านนะครับก็ได้สอบถามถึงบิดามารดาของตัวเองที่เป็นเศรษฐีนะครับว่าท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวบ้านก็เลยตอบว่าเอ้าไม่ได้ยินข่าวเหรอเมื่อคืนเนี้ยฝนตกหนักมากเลยนะครับฝนตกหนักมากเลยที่บ้านเศรษฐีนะครับบ้านเรือนของท่านเนี่ย บ้านเรือนพังนะครับลงมาทับ ตายทั้งเศรษฐีภรรยาเศรษฐีแล้วก็ลูกชายครับหมายความว่าพ่อของนาง ปฏาจาราก็ตายแม่ก็ตายพี่ชายก็ตายนะครับแล้วก็นำไปเผาบนเชิงตะกอนเดียวกันทั้ง3ศพนะครับ เนี่ยนางเดินไปยังเห็นควันกำลังลอยขึ้นอยู่เลยครับเผาเพิ่งจะเผาเสร็จนะครับ นางยิ่งโศกเศร้าเสียใจช็อกไปใหญ่เลยครับสามียังเป็นที่รักลูกทั้งสองคนบิดามารดาที่จะหวังมา พึ่งบารมีนะครับจะกลับมาอยู่นะครับพี่ชายเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับสติแตกครับทีนี้ เดินไปเรื่อยๆเหมือนคนเหม่อลอยนะครับเหมือนคนแบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับเสื้อผ้าก็เริ่มหลุดลุ่ยครับเดินไปเดินมาหลุดทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับก็เหม่อๆครับเหมือนกับว่าคนอื่นเห็นเขาก็นึกว่านางเป็นบ้านะครับ ก็เอาแป้งมาทาบ้างเอาหินมาโยนใส่บ้างนะครับนางก็เดินเหม่อไปเรื่อยนะครับเหม่อไปเรื่อย จนไปเจอกับ พระพุทธเจ้านะครับที่ท่านกำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นะครับ ทีแรกก็เดินมาเรื่อยๆครับคนที่ฟังเทศอยู่นั่นก็ไม่ให้เข้านะครับก็ห้ามไว้อย่าให้ผู้หญิงบ้าเข้ามาอย่าให้ผู้หญิงบ้าเข้ามานะครับห้ามไว้นะครับ แต่พระพุทธองค์ก็บอกอย่าไปห้ามเลยให้นางเข้ามาอย่างเงี้ยครับนางก็เดินเหม่อมาเรื่อยๆครับมาเจอพุทธองค์นะ พุทธองค์ก็ทักขึ้นคำหนึ่งนะครับจงได้น้องนางจงได้สติเถิดนะครับพอคำนี้เสร็จปุ๊บนะครับอาการที่เหม่ออยู่นะครับ นางก็หายครับมีสติกลับมาเหมือนเดิมนะครับมีสติกลับมาเหมือนเดิม ก็เห็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็เห็นคนมากมายครับที่นั่งฟังเทศอยู่อายครับเพราะว่าตัวเองไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับก็เกิดความอายขึ้นมาเพราะมีสติแล้วนะครับก็มีคนโยนผ้าให้นางห่อหุ้มกายไว้นะครับ ครับแล้วนางก็ขอความเมตตาจากพระพุทธองค์นะว่าจงเป็นที่พึ่งแก่นางหน่อยนะครับเพราะว่านางไม่เหลือใครแล้วนะครับพระพุทธองค์ก็ว่านี่มาถูกทางแล้วแหละเพราะนางเป็นคนที่บำเพ็ญมาบารมีมานับชาติไปถ้วนมาหลายชาตินะครับจริงๆแล้วนางเป็นคนที่มีบารมีเต็มแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางเนี่ยมันเป็นวาระกรรมที่จะต้องเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามีของลูกของบิดามารดานะครับทำให้เสียสติไป ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับถึงเมื่อมาเจอพุทธองค์นะครับได้ฟังธรรมะจากพุทธองค์นางก็ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้บวชในพุทธศาสนาและก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอันนี้ผมก็มีคติเตือนใจนะครับกับหลายๆท่านนะครับที่กำลังประสบปัญหานะครับว่าบางทีเรามองเราว่า ตัวเราเนี่ยมันลำบากเหลือเกินนะครับพบกับสิ่งเลวร้าย เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมาลงโทษต้องมาเจอกับเรานะครับบางสิ่งบางอย่างมันชดใช้ ให้จบ เพื่อที่จะหลุดพ้นไปพบกับสิ่งบางอย่างนะครับที่มันเป็นสิ่งที่ดี มากมายก่ายกองนักที่เทียบกันไม่ได้นะครับอย่างเช่นว่าสมมติว่าเราเสียคนรักเสียลูกเสียบิดามารดาไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วนางได้มาบวชในพุทธศาสนานะครับ ได้มีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับคือว่ามันตัดภพตัดชาติครับหมายความว่าความโศกเศร้าเสียใจแบบเนี้ยก็จะไม่เกิดกับนางอีกแล้วเพราะนางจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเพราะชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของนางเพราะนางได้บรรลุธรรมแล้วนะครับแต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับเหตุการณ์อย่างนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือเรา <coughs> ขออภัยครับ สั่งสมบุญบารมีมามากนะครับ แต่ด้วยความมีบุญมากของเราบางทีเนี่ยมันกรรมมันก็ตามมาทันนะครับทันหลายๆอย่างทำให้หลายท่าน เขาเรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับน้อยใจว่าทำไมจึงประสบแต่คบกรรม ประสบแต่สิ่งที่ไม่ดีเหลือเกินนะครับแต่ท่านลองสู้ด้วยความดีต่อไปนะครับสู้ด้วยความดีต่อไป มันจะมีสิ่งที่ดี มากมายก่ายกองนักนะครับที่รอท่านอยู่ในอนาคตนะครับอย่างเช่น ในครั้งพุทธกาลนะครับสมัยพุทธเจ้าเองนะครับที่ทรงออกบวชใหม่ๆนะครับที่บำเพ็ญเพียรนะครับทรมานร่างกายนะครับ มาไม่ถูกทางนะครับก็บำเพ็ญอย่างนั้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยู่กับตัวเองทรมานตัวเองไปนะครับ แต่เมื่อท่านค้นพบเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ที่จะเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิตนะครับมีอะไรมาครับพญามารมาครับไม่อยากให้สำเร็จ นี่ก็เหมือนกันครับมีพญามารมานะครับมาขวางกั้นนะครับ <coughs> ทีนี้มันอยู่ที่กำลังใจของแต่ละท่านนะครับว่าเราจะสามารถผ่านพ้นจุดตรงนี้ไปได้นะครับถ้าสมมติว่าตรงคนไหนที่กำลังทุกข์มากเนี่ย ให้ดีใจไว้เลยครับเราใกล้พบกับสิ่งที่เป็นสุดยอดสิ่งที่ประเสริฐแล้วนะครับแต่เราต้องผ่านสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้นะครับด้วยคุณงามความดีด้วยกำลังจิตกำลังใจของเรานะครับเมื่อผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีเราได้นั่นแหละครับสิ่งที่ดีๆ กำลังรอเราอยู่นะครับก็เหมือนกับ เรื่องของกลางวันกลางคืนครับช่วงทุกวันนี้นะครับ ชีวิตของเราอาจจะไม่ดีเป็นช่วงกลางคืนนะครับ แต่ไม่นานครับมันจะเช้าพระอาทิตย์ย่อมขึ้นนะครับ ทุกข์ก็ไม่มีทุกข์ตลอดครับสุขก็ไม่มีสุขตลอดเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตามสาระดีๆกับอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับก็สามารถติดตามได้ทาง ไลฟ์สดนะครับทาง Facebook นะครับตัวผมเองก็จะมาไลฟ์ นำสาระดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆชาว Facebook ได้ ฟังทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ